สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วสันนี่ว่าอยู่คือส่งเงียบแท้บัดใดแท้ลืมสังเกตรถเพิ่น อื้อ
หอกะมาติ
ห้องกะมา
อะไรคือเงียบแต่ติ
นางเอกซ่องคอย อื้อ เจ้า บ่ลงจ้อยบานนี่
บอลมาไป
โอ้ยบอดมาแล้วบ่
ไม่บอสแล้วเขาแล้วเขาบ้านไหม
บอดเข้าบ้านแล้วบ่ แม่บ้านว่าคือบ่เห็นว่าซั่นว่า บ่ได้มานำกันบ่ว่าแต่ว่ารถก็สองคันเข้ามาเบิดแล้วเดิ
มาเลยแล้ว มีใครมารับแกหรือเปล่า
อันไหนครับ
มีใครมารับบอลบอ
เอาเขาเจ้ามาเลยเด้อันว่าไปน้ำตุบตับน่ะบ่ครับ
เอา
ไปน้ำปูปั๊บนั่นบ่
เอา
ผู้จัดการมาแล้ว
ให้
เอาปั๊บเขามาแล้วบ่
มาเลยเด้ครับ มาแต่เว้นๆครับ
มาแล้ว
มาแล้วโอ้ย
แม่
นี่ละนี่ละ ยังอยู่ที่นี่ นี่ละ
เขามาบ่เอาปะไอ้หนูบอสเขาบ้านไปเขามาไป
บ่เห็นหรือว่าบ่จังไหนเด้นี่อันไส้หนานี่ บ่เห็น
เอาไม่ได้ไปซ้อมเสนอแดงก็ไม่เห็นบอก
เสด็จแบนบ่ทันไปอยู่ว่าผมนั่งท่าซ้อ
เอา เห็นไหมหมวยเข้ามาพร้อมกับปุ๊บปั๊บปะ
แต่ว่าปุ๊บปั๊บเข้ามาตั้งแต่ตอนไหน เว้นแล้ว
เอามาเที่ยวล่ะ
พี่มาเดี๋ยวเข้ามาแล้ว
เอามาเดี๋ยวเข้ามาแล้ว
บ่แม่นเราขึ้นเมื่อนอนบ่
แล้วนั่นสิเราซับผมมือไปอยู่
เห็นรองเท้าแล้วบอกกระสันอ่ะ เกิดกันไหมมันขนของลงมาเนาะ
มีอีหยังให้ขนบ่ครับนี่
มีมีมี
อุ้ยขนของขนของ
ฟังนู่นฟังนู่น
ขนของขนของ อื้อ บ่แม่นสิมาทายเพิ่นอย่างเดียวเด้ต้องขนของเพิ่นพร้อม เออ
ประตูนา
ประตูหน้าประตูหน้า
เปิดบ่ได้เด้
เปิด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 บ่ได้ครับซ้อ เสเนาะ
เออขนลุกไป
โอ้ย มาขนของครับ
ขนของอยู่พนะไอ้มาขนอยู่ประตูหน้าไหม
มาขนของ
ตอนนี้ใช้น้ำกันไปไล่ช่องมันที่ขึ้นไปขึ้นช่องไว้นี่ คือหัวคอว่างเลย
ปานนั่นแหละน้ำหาบอดว่าสั่น บัดใดแท้ เออ มี
ต้มค่ะ
ใช่อะแนวแนวถือมีบ่มีแนวขนบ่ เออนั่น
เอาสรุปจังไหน
ดูดิ
ก็ได้ยิน
ฮะ
ข่อยนะ
โอ้ย
มือกล้องครับอันนี้
ว่าจะกิน
มือกล้องอันช่องมือกล้องอันช่องอันนี้เพิ่น
อ๋ออันแป๊บนึง ผู้จัดการเพิ่น
เฮ้ย ว่าจะกินต้มไก่ถือซอสต้มจ้อย
เป็นไงครับเปื่อยครับเขาไก่
เออ เปื่อยเอดิ อืม
ผมก็เข้าใจผมเข้าใจว่าเป็นต้องไปขนของ
เออ
สิไปขนคักๆแล้วว่าหันกระได
อยู่ประอยู่ประตูขวาพะนา
ต้ม
ประตู
ไปผมจะ
เออน่ะ
แล้วเดียวบ่เห็น
อืม
ต้มจะหาโมงแรง
มาแล้วมา
คลิปแล้วนี่ ไอ้เข็มได้ยังคลิป
ไม่ซีบคลิปแล้วครับ
พอดี
กลัวแล้วครับกลัวกลัว
ครับ นะ
กว่านี่คืออย่าง
สิบกลัวไปหมดแล้ว
บ่กลัวจังได้เอารถมาจอดนอนเฝ้าเอาปานนี่โอ้แน่แน่แน่
จะหาเมื่อนน่ะบอก
ผมมองอยู่ดัง
ครับ
เปิดเอาท้ายดัง
ห้าพัน
แนวขนอยู่
ใช่เหรอเบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่เบิดแล้วบ่ไปเบิดแล้วเบิดแล้วบ่ไม่บ้านเบิดแนวคนแล้วบ่โอ้โหม่วงม่วงเออมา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 เก็บเก็บเก็บอันนี้
โอ้พี่เด้
ใช่อ่ะ
เอาได้อยู่คุณละหน่วย
โอ้โอ้เอาไว้นี่ละสันเอาไว้ให้เรากิน
แล้วบอกขนไป
โอ้บ่เอาปิดสันปิดจังไดน้อบาน
คมลงโลด
เอาคือไฟติดบ่
แน่คือเอามาหน่อยเดียว
ไม่เอาบ่ได้เอามาให้กินเด้เอามาไว้ให้บอสบักม่วงบอส
ดีนะนี่เราได้จาก
วางไว้วางไว้วางไว้เอามาไว้เพิ่นไว้ไว้เพิ่น
เอ๊ะ
อือของเพิ่น
ถ้าปิดเอาเองกับมือเรา
อืมนั่นล่ะ
เลี้ยงไว้
นี่มื้อนี้ ซ้อให้ผู้ใดมาตำบักหุ่งสู่กินมื้อนี้
แม่บ้านไม่หรอคะ
แม่บ้านใหม่ติโอ้
ป้าดผู้รถแบบว่า
นี่มึงลงอีกแล้ววะข้างนี้วะ โพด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 ยกก้อนหมูได้กำไรอีหลีตัวนี้ น้ำไต้สอครับพี่น้อง
น้ำเตะสอง
ฮะ
น้ำไตไก่
ไก่ไต้ไก่ไต้น้ำ
ไก่ไต่น้ำจังได้มันอยู่ทั้งน้ำแหม
นั่น
เพิ่นจะได้เป็นน้ำไต่ไก่ไก่ไต่น้
หม้อ
เออนั่น
ำน้ำไต่ไก่ไก่มันอยู่ทั้งน้ำ
เออนั่น
มันมีหมอแบดบ่
เมื่อหันคนเสื้อซอยอีได้เสื้อเสื้อ
เฮากับเสื้อคือกัน
เออลืมฟัง
เฮากับเสื้อคือกันเพราะว่ากระจกมันมืดมันแนมบ่เห็นไหม
น้ำใส่หมอแบดใส่บ่
บ่คนละไต่คนละไต่คนละอย่าง
อีหยังวะพวกนี้น้ำไต้หมอแบกอีหยังวะ
จักมันคนละไต่
อีหยังวะน้ำไต้
ใต้ใต้ใต้ก็คือภาษากลางก็คือสองไง
อีหยังไต้ภาษากลางคือสอง
ภาษาอีสานก็คือไต้ไงไต้ไต้อะไรอย่างเงี้ยไต้อึ่งอะไรเงี้ย คือไต้ก็คือ
เออเออ
สอง
เออนั่น
เดี๋ยวป๊อบไม่
ว่า
มาเด้อค่ะพี่น้องกิน
จ้าจ้าจ้า
มันรับอยู่แล้วเจ้าโทรหาบ้าน
ผู้ใดโทรหา
นู่นนู่น โอ้ฝีมือ
เอาไอ้
แซ่บลง เป็นตะเปลือกน้ำแค่ตะบะฮุง
เอาเอาไว้
ว่าแห้ง
เอาไว้ให้เอาไว้ให้ซ้ออันเรากินน้ำแน่ซ้อกับว่า
ขอบคุณต้มไก่เด้อขอบคุณสถานีจาก
ไก่ไต่น้ำ
ไก่มาได้ใส่ตลาด
ไก่ไต่น้
อืมเอาไก่ใต้น้ำตัวนี้เขาเอิ่นไก่ใต้น้ำกันไก่บ่
เดี๋ยวต้มในหาโมงแรง
กันไก่บ่เขาเอิ่น
ผู้ใดต้ม
ำอูไก่
ผู้จัดการอ๋อเอ็ดมินต้ม
ฟังเลยรู้ไก่
จ้างไก่บ่
จนว่าเปื่อยผัดกัน
ไปเก็บ
ตักไว้บอดกับสอด
เดี๋ยวเป่าอันนี้เด้อ
เปล่าว่ากันกินไทยของมันครบกัน
ไว้บ่กินง่ายดิบ่ได้ว่าสิกินข้าวแลงได้ทั้งนี้มาถ่ายคลิปซื่อๆได้เด้อนี่
บริเวณทาท้ายคลิปตัวเนี่ย
เออนั่น
เอาจานมา
ไอ้
พ่อคะกินตำบักหุ่งจ้า
มีไก่ใต้น้ำน้ำเด้อครับซ้อ
ไก่ไต่น้ำเนี่ยคือสวดโยโกอยู่ตั้งน้ำ
อ้าวนั่นบาดเด้อ
ไก่น้ำยังคือสวดอยู่ข้างหลัง
ผมว่าน้ำอยู่ไก่อยู่เทิงน้ำครับเหรอที่
ไก่ใต้น้ำสวดจุกูทั้งน้ำ
ครับบอสครับสอดอยู่เขา
พ่อคะกินข้าว
โอ้นั่นบ่มีเวลาพักเวลาผ่อนไก่มือแล้วเด้เออ
เดี๋ยวก่อนมา
ไปใส่อีก
ไปหาของปลาก่อน
โอ้ยของปลาอยู่ใส่อีกบัดก็เจะของอ่ะดิของปลาแหม
แซ่บแซ่บน้ำกัน
เออนั่น
ลุยเลย
เอาครับพี่น้อง
อืมเดี๋ยวก่อนครับดิ
คลิปเดียวกันนี่ละลงน้ำกันบอดว่าสิเขียนวางใดล่ะ เขียนว่ากินข้าวหนึ่งกินข้าวสองกินข้าวสามเด้ออืมเอา
อันนี้มันต้องเอาถือต้มแน่นอนเลยว่ะ
แค่ยังก็ถือต้ม
คอนเทนต์
ฮะ
คอยเอาก้อนออกไหม
เอาเอาเปล่าเอาเปล่าเอา
ไปเอาควันเพราะนั้นแล้วมันไทยบ้านเหลียวอยู่
เปรี้ยวแล้วนี่สิลงมาได้นี่
เอาลงจนมาซีแล้วเลย
เออเอาเอาเอามีเขาว่าเจียน
เสียบ
ถือต้มละเอาละเอาละว่าสิกินต้มไก่ถือซ้อลาบสิว่าสันดอก อืมหมูเขาเอาต้มมาดิ
เขาก็มากินเขาเพิ่นเบิด
ฮะ
บ่เบิดเขาเพิ่นบ่
ไม่อย่าคิดมาก แล้วคนที่หนึ่งกินไม่ดอกอือ
เขาเพิ่นสิบ่เบิดบ่แม่
เพิ่นเบิดเพิ่นบ่หาที่เขากินดอก
กินข้าวก็ได้ครับพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อเรื่องครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
มื้ออื่นนี่บ่ให้มาเด้มื้ออื่นเพิ่นสิปิดประตูลัดไว้เลย
บ่เพิ่นหาสู่เขากินเพื่อเขาหากิน
เฮาหากินนี่
เนาะ
สูตรได้ดิ
พี่น้อง
สูตรได้คือข้าวเถอะ
ข้าวหยัง
เดี๋ยวเบิด
แหน่คือรับเร็วแท้
เออนั่นเอาแม่ว่านบ่กินบ่ครับ
แม่แม่แม่
แม่มาจ้ะ
กินเลยแล้วว่านั่นว่าตัวผิดพลาดแล้วเฮามากินอีหยังอีกได้อีหยังมากินอีกข้างนั้น
ปลูกไว้เมื่อไหร่
อีหยังมะเขือหมาเหี่ยวใส่อั่น
เอากินบ่ล่ะ
เอาเอาหามากินนี่ล่ะ
บ่เคยยังเกาะ
หมาเหี่ยวใส่
ไม่
บ่ได้ว่าสิว่าง่ายได้ทางนี้อืม
แซ่บปะค่ะ เราหิวอยู่ดิ
ว่าแต่เห็นไอ้พอดีกินเขา
มันกินได้อยู่
กินได้อยุติให้เห็นได้กินได้
มื้ออื่นนี่บ่ถ่ายคลิปเด้อมื้ออื่นนี่มื้ออื่นสิเมื่อบ้านโอ้ยล้างแล้ววางใส่โต๊ะวางใส่เพื่อ คือบ่วางใส่จาน เพื่ออีหยังซั่นเด้
เออบานบานเท่านั้นละอุ้ยมันคันคายมากเลย
มันก็บานพูดพวกนี่เอาเขานี่ปลาน้อง มะเขือคืน
มะเขือหืน
บักเขือคืน
มันหืน นั่งอยู่นี่นี่หืน
เออไอ้หืนแต่ว่าบักเขือนะมันคืนเพราะว่ามันอกหัก
ขึ้นขมมาสัน
ขมคืนขมคืนคืนขมขมคืน
พี่น้องสำหรับเมนูนี่
ว่าแม่นที่ว่าสำหรับคลิปนี้
คือเมนูอย่าง
ไก่ไต่น้
น้ำไต่ศอกบอกแล้วต้องกิน
อึบไก่อึบไก่นะคะ
เอาอันนี้จานผู้ใดนี่
จานเจ้า
บ่เอาขอบคุณหลายๆจ้ะ กินก่อนจัดตัว บ่ได้ได้สิมานั่งทายอยู่นี่
ำถ้าหูว่าไอ้หมวยมากสิบ่ต่ำเด้เพราะว่าไอ้หมวยมันต่ำเสียบ
บ่
เลย
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่นะคะ
ฝากไว้ที่นี่
ฝากไว้ที่นี่
แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่
บ๊ายบาย
เฮาถ่าจนเฮาเศร้าหิวตีเรื่องนี้
อืม
ยี่ปองได้กินบ่ล่ะ
ไม่แกกินแล้ว
ยายเบอร์
มาตอนมันยังไง
จำน้ำมันจำน้ำมันพี่น้อง ผมถนัดจำไหม
แต่ว่ามีส่วนอยู่ ไอ้ข่อยบ่มีส่วน
นี่เด้อ หมวยหมวยเอาซ่อนมาให้น้ำเด้อหมวยคนงาม
เอาคือว่ามีอันตอนมันคือมีแต่กระดูกสันเด้ตอนมันนี่อันผู้ใดพากันกินเบิดสันเด้ ให้เบิดดิ
ผ่านด่านยายเบอร์กันเนี่ย
เอ้ เดี๋ยวพี่น้อง ไก่แต่น้ำเพิ่นว่าอืม
ฟ้า คอนเทนต์นี่เขาคิดนะของเขาเลย เขาสิสีเก่งเลยเนาะ มันเป็นแบบ ปรมาจารย์
ว่าวันนี้เอาผู้ใดเอาอันนี้ข่อยออกมา แม่มันลน มันหัวกว่า มาจะมาล่างบ่ได้ใส่บ่ เดี๋ยวพ่อจะเปิดฟังอยู่เนี่ยเออบ่ได้ใส่
จอเก้าอี้บ่ผมไปเอามาให้
บ่บ่บ่หนูสิไปนู่นโอ้ยก็เป็นตาแซ่บแท้ตำบักหุ่งชิมค่ะสีได้เลยสี
ไปเสด็จแบนดิ
แม่ผมมีรถจะคันเลยให้ข่อยเลยตอนนี้
จะบอกผมเด้ผมนำอีหลีเด้อสอบไปใจผมนำอีหลีเด้นี่
ป้าป้าเขาบอกเป็นตาญาติ
ผมตามอย่างเดียวเด้ สอบบ่นอนผมก็บ่นอนเที่ยงคืนน่ะเห็นบ่
เรื่องเรื่องกับสิ่งนี้กินอีกเด้
บ่กินแล้วดึกๆแต่ว่า
แล้วเดี๋ยวมาให้เลยวะ นะ ตกใจ
มันบ่ทันแม่นเวลาเพิ่นกินข้าวเด้
หนูมีให้ไอเลือกสามใส่ มักใส่อะไร สอน
ไปพูดก้อนตามมาด้วยไอ้
ครับนานเจ้ากินนะวัดไปก่อน
กินให้เยี่ยมรอด
เล็ก
มักใส่ง่ายๆอวบๆอึม
นี่ดิ โอ้ยไปแล้ว
เป็นโหลเส้นน่องเขาละ
เออ บ่กินเหรอ
เรียบร้อยครับผู้อิ่มก็อิ่มผู้บ่อิ่มก็บ่อิ่มอืม ซ้อบ่กินน้ำซ้อหนีมาเด้ออ้ายว่าซั่นแล้วก็ไปเลย อืมจักหน่อยจังสินำก้นซ้อไป
บ่คิดว่าหันนี่โลกไป
บ่นี่ล่ะสิเอามาปิดคลิปเด้อบ่ทันปิดคลิป
คลิปจบมาเย่าคักแต่ลูกพี่
ยาว
กิโลผมต้นไหม
ห่วยได้ยากคันยางเบิ่งไปพร้อมนี่ บ่แม่นกรุงเทพฮอดอัน สระบุรีไปได้แต่ละคลิปบัด อื้อ
เราไปยังคือบ่กินข้าวกินน้ำของมันไปเลย
บ่หิวปานไหนมื้อนี้
เราลดหุ่น
อืม เฮ้ยอย่าว่าไปในคลิปมีอยู่
เออในคลิปจะ
เออในคลิปมีกินข้าวอยู่
เออโอ้กินข้าวแซ่บบ่ลูกพี่
แซ่บอยู่
โอ้ย
เออ นี่ล่ะพ่อไอ้หมวยนี่เลยเศร้ากินนี่อืม ช่างมัน
ใส่หยัง
คนอีหยังซื้อหมวย
มวยมวย
แต่ว่าก็โทรเอิ้นมากินข้าวหั่นล่ะลามากินข้าวโอเคโอเคกำลังไปพะนะ
บอกเขายังมากพอดี
มึงอยากเอาติ
เว้ยดังดีขึ้นยัง
คนนั้นเล่น
ดังดีเนี่ยมันหมาได้เนาะ
บ่แม่น
ไปว่าเจ้ามาก่อนเนี่ย
ไม่ยัง
ไอ้หัวเจ้าดังดี
ดังดี
มาเจ้ามาก่อนเลยเจ้ากระโทรบอกก่อน
อืม นั่นเห็นบ่ไอ้โทรบอกมันอีหลี
แซ่บแซ่บ
ย่านมันบ่มีหม่องกินข้าวมันอยู่สอดแจ้งเพราะว่าจะเดือดแบนเขาซ้อมสอดแจ้ง
พี่
สันเดเอ้า
เขาพักกันซ้อมอยู่เจ้าของคือบ่อยู่พี่
ก็เนี่ยล่ะกินข้าวแล้วก็จังสิไป
บ่
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อันเสดิร์ดแบนซ้อมครับ นั่นนิสัย กูเมื่อยนะมัน
แต่ตัดออกบ่ครับ
บ่เสยบ่เคยตัดคลิป อืมมีแต่ตัดต่อบ่เคยตัดทิม
ใส่
ตืมใส่อย่างเดียว
อุ้ยไม่มองไม่มอง
มึงเมาบ้านเธอบ่แมงบ้านตัวนั้น
อุ้ยแมงมันมันเจ้าบ่
เออเอาน้องไอ้นี่ล่ะมีน้องก็ดีกันจังซี่ล่ะ
บ่ได้บอกพี่
บ่บ่ฝากน้องยามที่ปิดคลิปบ่มีผู้ใดถือคลิปเด้
ครับ
ก็ วันที่ยี่สิบสามมันละปิดวงพี่น้องก็บ่ได้ขายงานดอกแต่ก็ตอกย้ำกันดูๆเพื่อพี่น้องที่ได้จำได้ยี่สิบสามเปิดวงครับนะครับวันที่สิบแปดปล่อยเพลงบทจูครับ นะครับมากินข้าวบ้านเพิ่นก็เห็นงานเพิ่นเห็นเป็นประโยชน์กว่าเออนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พี่น้องฝากความรักความแพงฝากเบิ่งฝากแย่งกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราทุกผู้ทุกคนครับนะครับสำหรับคลิปนี้
เล่มเลย
ครับ สวัสดีครั
เอาตัวเก็บรายละเอียด
บ เอาเนาะปิดเลยเนาะ